ใครที่กำลังหางานทำอยู่นะครับ สมาคมคนพิการแห่งประเทศไทยครับ ประกาศรับสมัครงานคนพิการในตำแหน่งพนักงานตอบอีเมล แม่พนักงานตอบอีเมลทำอะไร ก็นี่แหละครับ คลิกเปิดอีเมลของบริษัท แล้วก็ตอบลูกค้าด้วยความสุภาพครับนะครับ เป็นอีเมลของสมาคมคนพิการนี่แหละนะครับ แล้วก็ ต้องตอบด้วยความสุภาพถูกต้องสร้างความพึงพอใจให้กับผู้ที่อ่านด้วยนะครับ สามารถทำงานที่บ้านได้ครับนะครับเขาแบ่งเป็นอย่างนี้ครับทำงานที่บ้านแบบ work from home เนี่ยสัปดาห์ละ 4 วันนะครับ แล้วก็เข้ามาทำงานที่สมาคมคนพิการแห่งประเทศไทย สัปดาห์ละ 1 วัน นะครับ ถามว่าต้องทำอะไรอีก ต้องประสานงานและก็สามารถทำงานร่วมกับทีมงานคนอื่นๆได้ด้วยความเข้าใจ แล้วก็ต้องสนับสนุนซึ่งกันและกันด้วยนะครับ คุณสมบัติคือนะครับ ไม่จำกัดอายุเลย ไม่จำกัดการศึกษาด้วยนะครับ ขอให้เป็นสมาชิกของสมาคมคนพิการแห่งประเทศไทย มีทักษะในการใช้คอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตในเบื้องต้น และที่สำคัญครับต้องมีใจรักงานบริการนะครับ เงินเดือนประมาณ 15,000 บาท มีสวัสดิการด้วยนะครับ ใครที่ได้รับการคัดเลือกเข้าไปทำงาน เป็นพนักงานตอบอีเมลจะได้แบบนี้นะครับ มีประกันสังคมด้วย มีกองทุน สำรองเลี้ยงชีพด้วย และอันนี้โอ้โห มีตั๋วเครื่องบินสายการบินเวียดเจ็ตไปกลับ 10 ใบต่อปีด้วย โอ้ พนักงานของสมาคมคนพิการแห่งประเทศไทยสามารถที่จะใช้สิทธิ์นะครับเดินทางด้วยสายการบินเวียดเจ็ตไปได้ 10 ใบต่อปีเลยนะฮะ แล้วก็นะอีกอย่างหนึ่งที่ทางสมาคมคนพิการแห่งประเทศไทยต้องการนั่นคือ คนที่มาทำงานด้านนี้ต้องควบคุมอารมณ์ได้ดีนะครับ แม้ว่าอยู่ในสภาวะหรือว่าสถานการณ์ที่กดดันนะครับ ติดต่อไปได้ครับที่สมาคมคนพิการแห่งประเทศไทยครับ หมายเลขโทรศัพท์ 021471820 นะครับ ขึ้นอยู่ที่หน้าจอในขณะนี้แล้วนะฮะ ใครที่เป็น คนพิการนะครับ เป็นสมาชิกของสมาคมคนพิการก็สามารถที่จะติดต่อไปได้เลยนะฮะเป็นอีกหนึ่งงานนะครับ สามารถทำงานที่บ้านได้ด้วยนะครับ ก็หลายๆ คนอยากจะแบบนั้นนะครับ เพราะว่าบางคนก็ต้องดูแลคนที่บ้านด้วย หรือบางคนอาจจะเดินทางไปลำบากนะ แต่ว่าอย่างน้อย 1 สัปดาห์ต้องเข้า สมาคมคนพิการไปที่ออฟฟิศด้วยนะครับ
ปัญหาเล็กใหญ่ บอกกล่าวกันมา เราพร้อมนำพาด้วยรักไม่จืดจาง สื่ออาสาประชาชนทำสร้าง เพื่อสังคมเท่าเทียมงดงามตลอดไป
สนับสนุนโดย กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์